สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เพิ่มเติมนะครับผมเนาะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เล่ม1เนาะ เพิ่มเติมเล่ม1เนี่ยมันคล้ายกับพื้นฐานเล่ม1นะครับมันจะต่างกันแค่บางข้อ แค่ข้อ 2 ข้อแค่นั้นแหละครับเนาะ อาจจะใช้คลิปซ้ำคลิปเดิมของนั่นได้นะครับ เป็นช่วยในการสอนนะครับ เพราะมันเป็นเนื้อหาเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเนาะมีส่วนต่างกันแค่นิดหน่อย นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า 47 นะครับผมเนาะข้อ 6 ใหญ่ครับผมเขากำหนดให้ U นะครับเป็นเอกภพสัมพัทธ์ครับซึ่งมี A เป็นสับเซต จงเขียนเซตในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของเซตอย่างง่ายครับเนาะข้อแรกครับ เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า U ลบ A complement นะครับผม เขาบอกว่า U ลบ A complement จะได้อะไรนะครับ U ลบ A com เอา U ทั้งหมดครับแต่ไม่เอา A com ถ้าเราพูดเหมือน แผนภูมิเนี่ยนะเอาทั้งหมดแต่ไม่เอา A com A com คือข้างนอก เนี่ยไม่เอาส่วนที่แรงเงาตรงเนี้ยมันก็จะแสดงว่ามันเอาแค่ A นั่นแสดงว่าข้อนี้ตอบ A โอเคป่ะ ข้อ 2 ครับ เอา A com แต่ไม่เอา U นั่นแสดงว่าไม่เอา U คือไม่เอาทั้งหมดก็แสดงว่าข้อนี้ตอบได้คือเซตว่างไม่เอาทั้งหมด นะครับผมข้อ 3 ครับ เซตว่าง complement นะครับไม่เอาเซตว่างนั้นแสดงว่าเอาทุกตัวก็ต้องตอบเอาทุกตัวก็คือตอบ universe โอเคนะอ่ะข้อ 4 ครับ A union A ก็ได้ A ครับ นี่ก็เป็น A intersect ในวงเล็บนี้ก็จะได้ A A intersect A ก็จะได้ A ครับนี่ เนาะเนี่ยก้อนนี้นะครับนี่ก้อนนี้จะได้เป็น A เหมือนเดิมได้ก้อนนี้ ข้อนี้ครับ A intersect U ทั้งหมด union กับ A ก็จะได้ U ครับ union จะเอาตัวใหญ่นะครับนี่นั่นแสดงว่าก้อนนี้ครับนี่ ก็ได้ U A intersect กับ universe intersect คือเอาส่วนที่ซ้ำกันนั้นแสดงว่าตอบ A ตอบตัวเล็กนะครับผมได้ตัวนี้ ต่อไปข้อ 6 ครับ U intersect กับ A union ขอโทษ union กับ A complement อันนี้ได้ U ครับ อันนี้ U intersect ครับผม intersect กับก้อนนี้ ก้อนนี้ได้อะไร A เอา A แล้วก็เอานอก A แสดงว่าเอาทั้งหมดก็คือ union universe intersect กับ universe ก็ตอบ universe นะครับได้ก้อนนี้ข้อ 6 นะครับเนาะอันนี้ลองไปจินตนาการแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับผม เนาะต่อไปไปดูข้อ 7 ครับ ข้อ 7 ครับเป็นการพิสูจน์ว่า สองคู่เนี้ยมันเป็น มันเท่ากันหรือเปล่า การพิสูจน์มันใช้นิยามได้นะครับ นิยามของการเปลี่ยนนะครับนี่เปลี่ยนผลต่างให้อยู่ในรูปของintersect นะครับ A ลบ B จะเท่ากับ A intersect B complement เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราจำได้เราจำสูตรได้เนี่ยมันก็จะใช้ได้ อีกอันนึงก็คือใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ครับ มาแรงเงา ถ้ามันเท่ากันมันก็ตอบได้ อันนี้ครูจะขอใช้สูตรแล้วกันนะครับ ครูขอพิสูจน์ตัวนี้นี่ครูจะจัดรูปตัวนี้ให้มันได้รูปตัวนี้ ถ้ามันได้มันก็จะตอบเท่ากันเนาะนิยามหลักๆที่ครูใช้นะครับ ตัวนี้จะใช้นี่ครับ สูตรของมันก็จะมีหน้าลบหลังเนี่ยจะเท่ากับหน้า intersect กับหลัง complement นี่ที่เขาใช้บ่อยๆ คือสูตรนี้พระเอกของเรื่องนี้นี่นะครับเรามาเริ่มเลยนะครับตอนแรกนะครูจะเปลี่ยนตัวนี้ครับ A union กับ B ลบ A เห็นป่ะครูจะได้เท่ากับ A union ตัวนี้ไม่เกี่ยว เขียนไว้ก่อน อีกตัวในวงเล็บครับ มันจะเข้าสูตรนี้ได้ มันก็จะได้เป็นหน้า intersect กับหลัง complement ได้ตัวนี้ union กับ intersect แบบนี้ใช้สมบัติการแจกแจง แจกแจง A union เข้าไป A union B วงเล็บแรก intersect กับแจกแจงเข้าไปก็จะเป็น A union กับ A com นะครับ อีกก้อนนี้ไม่ได้อะไรครับ ได้ A union B เหมือนเดิมทำอะไรไม่ได้ ส่วนอีกก้อนหลังครับ อีกก้อนหลัง A union กับ A complement จะได้ universe ครับ จะได้ตัวใหญ่ ตัวเล็ก intersect กับตัวใหญ่ครับ intersect เอาส่วนที่ซ้ำตอบตัวเล็กเหมือนเดิมครับ คราวนี้ก็ตอบ A union B เห็นนะเห็นปะมันก็จะได้ในรูปของ A union B เราจัดรูปแล้วมีค่าเท่ากัน เราก็ตอบได้เลยครับผมดังนั้นนะครับผม ดังนั้นนะครับผม A union B ครับผม เท่ากับ A union กับ B ลบ A มีค่าเท่ากันนั่นเองเนาะข้อต่อไปครับ ข้อ 2 เหมือนเดิมครับ ตัวนี้มันจัดรูปไม่ได้นะครับ แต่นี่มันมีรูปเนี่ยมีผลต่างตัวนี้มันจะใช้สูตรที่เป็นพระเอกเมื่อกี้ได้ครับ ก็จัดรูปตัวนี้แทน ก้อนหลังครับนี่ก็ใช้เลยได้หน้าลบหลังเท่ากับหน้า intersect กับหลัง complement ครับ หลัง complement นี่มี complement ทำยังไง ยัด complement เข้ามาครับ ยัด complement เข้ามาก็จะเป็น A complement จาก intersect จะกลายเป็น union ครับ B ก็จะกลายเป็น complement เห็นนะนี่เรายัด complement เข้ามาทุกตัวเลย นี่มันจะมีสูตรของมันนะ ลองไปดูนะ ไม่ทราบว่าอยู่หน้าไหนเหมือนกันนะครับเนาะต่อไปครับทำไปเรื่อยๆครับ มันจะสูตรมันจะจำเข้ามาได้เอง มี intersect กับ union ใช้สมบัติการแจกแจงเข้าไป แจกแจง A intersect A com union กับ A intersect B com นี่ ก้อนหน้าครับ A กับนอก A ไม่มีส่วนที่ซ้ำกันแน่นอนเป็นเซตว่าง union กับ A intersect B com ตัวนี้ครับ เซตว่างไป union กับอะไรก็ตอบตัวเดิมครับ นี่นั้นแสดงว่าข้อนี้ก็ตอบได้เลยครับผม ดังนั้นนะครับ A intersect B complement นะครับ มีค่าเท่ากับ A ลบวงเล็บ A intersect B มีค่าเท่ากันนั่นเอง ไปดูต่อข้อ 3 ครับ คล้ายๆเดิมเลยนะครับทำเลยนะจัดก้อนหลังให้เหมือนก้อนหน้า A union B ตัวนี้มีค่าเท่ากับหน้า intersect กับหลัง complement นี่ แล้วก็แจกแจงอะไรเข้าไป แจกแจง เนี่ย อะไร union intersect กับอะไรครับ มันจะตอบตัวอีกตัวหนึ่งเสมอ มันจะตอบตัวเล็กครับ อันนี้มันจะได้ตัวนี้ครับ A union B com ตัวนี้ ยัด complement เข้ามาก็จะเป็น A com intersect กับ B com จบละ เห็นไหม union มัน intersect กับอะไรอ่ะ มันจะตอบตัวนั้นเสมอ union กับ intersect จะหายไปนะ ดังนั้นครับผม ดังนั้นครับ A complement intersect B com จะเท่ากับ union ไม่ใช่ union universe นะครับ ลบ A union B ตัวนี้มีค่าเท่ากันนั่นเองเนาะ ไปดูต่อข้อ 8 ครับ ข้อ 8 ครับเขาให้เราฝึกแรงเงาภาพครับ เนาะนะครับ ข้อ 8เขาให้เราฝึกแรงเงาภาพครับ A com A com คือส่วนนี้ A com คือนอก A ทั้งหมด แล้วก็ไปทับกับ B ถ้าส่วนที่ทับกับ B ก็มีแค่ตรงนี้ ก็แรงเงาส่วนตรงนี้ก็พอ นี่แรงเงาส่วนแค่ตรงนี้ก็พอ ข้อ 2 ครับ มันมี complement เข้ามาเนี่ยมันมี complement เข้ามา บางคนบอกผมยัด complement ได้ไหม ผมดูแล้วมันยาก ผมยัด complement เข้ามาก่อนก็จะเป็นอะไรครับ A com union กับ B complement แล้วก็ complement อีกทีหนึ่ง complement เจอ complement เนี่ยมันจะหายครับ มันจะหาย มันจะได้เป็นตัวนี้ครับ ได้เป็น A com union กับ B เฉยๆ ผมบอกว่า เอ้ย ผมจำสูตรได้ ผมใช้สูตรได้ไหม ได้เหมือนกันครับ ผมบอกว่า เอ้ย อันนี้มันง่ายกว่า ง่ายกว่ายังไงก็ข้างนอก A ครับ ก็แรงเงาข้างนอก A ทั้งหมด นี่ข้างนอก A ทั้งหมด นี่ข้างนอก A ทั้งหมดคือ A com ข้างนอก A ทั้งหมดนี่ข้างนอก A ทั้งหมดนี่ นี่ข้างนอก A ทั้งหมดนี่ข้างนอก A ทั้งหมดเอาอยู่แล้วครับ นี่ข้างนอก A ทั้งหมด นี่คือข้างนอก A ทั้งหมด โอเคป่ะ ได้ตัวนี้นี่คือข้างนอก A ทั้งหมด พอได้ข้างนอก A ทั้งหมดแล้วเอาไป union กับอะไร union กับ B มีส่วนไหนของ B ที่ยังไม่ได้แรงเงาก็คือส่วนนี้ นี่ส่วนนี้ของ B นี่รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ นะครับเนาะได้ตัวนี้ข้อ3ข้อ2นะครับ ข้อ3ครับข้อ3ใช้สูตรเดียวกันก็ได้ ยัด complement เข้ามาก่อนถ้าเรายัด complement เข้ามาก่อนได้อะไร ได้ A com เปลี่ยนเป็น intersect กับ B เฉยๆ A com intersect กับ B ข้างนอก อะไรครับ ข้างนอก A เนี่ยข้างนอก A intersect กับ B ก็มีแค่ส่วนนี้ มันจะไปเหมือนข้อไหนมันจะไปเหมือนข้อ1ครับเห็นไหม ก็แรงเงาตามข้อ1ไปเลย อันนี้เราอาศัยว่าเราจำสูตร complement ยัดเข้ามาได้นะครับ เนาะ ลองไปดูครับผมนะครับ นี่เช็คคำตอบได้นะครับผม ข้อ9ครับข้อสุดท้ายของคลิปนี้ครับนะข้อแรงเงาครับ มีอยู่7ข้อเริ่มเลยเนาะไม่เสียเวลา ข้อ9ครับส่วนแรกครับ A union กับ A ลบ B A ลบ B ได้ตรงไหน A ลบ B ได้นี่ แล้วก็ union กับ A ก็เอา A ทั้งหมดนั้นแสดงว่ารูปนี้แรงเงาแค่ A ครับ ถ้าใช้แรงเงาเนี่ยมันจะได้ไหม นี่มันแรงเงา A ทั้งหมด ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้อ่ะนี่แรงเงา A ทั้งหมด แบบนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปครับ ข้อ2 intersect กับ C นี่ดู intersect กับ C ยังไงมันต้องเอา C แน่นอน ต้องอยู่ใน C แน่นอน A com ดู A กับ B ก่อน A com intersect กับ B A com คือนอก แล้วก็ intersect กับ B คือตัวนี้ นี่คือของก้อนนี้นะ และเอาไปทับกับ C ทับกับ C มีแค่ส่วนนี้ครับนี่มีแค่ส่วนตรงนี้ นั่นแสดงว่าอันนี้ นะครับมีแค่ส่วนนี้ครับ เล็กๆนะ มีแค่ส่วนนี้ นี่ครับ นี่มีแค่ส่วนนี้ นะลองตามดูครับ A ลบ B ไม่เอา A ลบ B A ลบ B คือตรงนี้ แต่ไม่เอามี complement นั้นแสดงว่าข้างนอกทั้งหมดเลย ข้างนอกทั้งหมดเลย นี่ข้างนอกตรงนี้เลยข้างนอก A ลบ B อันนี้ด้วย นี่แล้วก็ต้องไปทับกับอะไรทับกับ C ทับกับ C นี่คือวง C นั้นแสดงว่าเราแรงเงาหมดเลยยกเว้นตรงนี้ไม่ต้องแรงนั้นแสดงว่าข้อนี้ แรงเงาหมดเลยนี่ตรงนี้ นี่ นี่แรงเงาหมดเลย นี่ได้ตรงนี้ อันนี้คือข้อ 3 นะ ไปดูต่อข้อ 4 ครับ A union C com ลบ B C com เราทำวงเล็บก่อน C com ได้อะไร ข้างนอก C หมดเลย ข้างนอก C หมดเลย เนี่ยข้างนอก C หมดเลย ข้างนอก C หมดเลย ข้างนอก C หมดเลย แต่ไม่เอาอยู่ใน B คือจะไม่เอาส่วนนี้ นี่ตัดส่วนนี้ทิ้ง ตัดส่วนนี้ทิ้ง แล้วก็ไปเอา A อีกรอบหนึ่ง นั่นแสดงว่าส่วนที่ตัดทิ้งคือมีแค่ส่วนตรงนี้ อันนี้เอาอยู่ ทำไมเอาส่วนนี้ เพราะอันนี้มันอยู่ใน A เอาด้วย อันนี้ไม่เอาละ เนี่ยส่วนนี้ไม่เอา นั้นแสดงว่าส่วนที่ไม่เอาคือส่วนนี้ นอกนั้นแรงเงาหมดเลยนะครับ โอเคป่ะ เนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็น C com นะครับ นั้นแสดงว่าส่วนที่มันไม่เอาจะมีชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ที่มันไม่ต้องแรงเงา 3 ชิ้นนอกนั้นแรงเงาหมดเลย ขอเส้นใหญ่นิดนึง นี่แรงเงานี่ก่อน นี่อันนี้แรงเงา A เพราะ A union ปุ๊บ นี่ C com <laughs> ยากอยู่นะ แรงเงาเยอะครับ นี่อ่ะ ฝั่งนี้ นี่ นี่อ่ะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ให้มันเล็กลงนิดนึง จะแรงเงาตรงนี้อีก โอ้นี่ใหญ่ไป นี่ครับประมาณนี้ มันไม่เอา3ชิ้นนั้น นี่ ประมาณนี้ครับคร่าวๆไม่เอาชิ้นนั้นนะครับ ไปข้อ 5 ครับ A intersect กับ B com A intersect กับ B com นอก B ได้ตรงนี้ แล้วก็ union กับ C ก็คือตรงนี้ นี่แรงเงาของนี้ นี่ไม่ยากมากครับ ผมไป union กับ C ยังไงมันต้องแรงเงา C หมด เพราะอะไร เพราะมันไป union กับ C ไง มันเอา C ด้วยนะครับ นี่ มันเอา C ด้วย นี้อยู่ใน C ก็ต้องแรงเงา C union เอาหมดครับ intersect เอาส่วนที่ซ้ำกัน ทับกันนั่นเอง ส่วนไหนทับกันก็แรงเงาแค่นั้นเอง ผลต่างก็เอาตัวหน้าไม่เอาตัวหลังเนาะ ตัวนี้ ข้อ 6 ครับ นะ ข้อ 6 A com intersect กับ A ตัวนี้ก่อนนะทำแนวนี้ก่อน C com intersect กับ B ถ้า intersect กับ B C com จะมีชิ้นนี้กับชิ้นนี้ และต้องไป intersect กับ A com อันนี้เอาไม่ได้เพราะไม่ใช่ A com A com ต้องเป็นนอก A นั่นแสดงว่าแรงเงาแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียว อันนี้ง่าย ง่ายคือมันน้อยนะครับ นี่เนาะได้ตัวนี้อ่ะข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเนาะข้อ7นะครับข้อ9ใหญ่ข้อ7ย่อยนะครับ A มันเอา A อยู่แล้วครับนี่แต่มันไม่เอาตัวนี้ดูนี่นี่ บางคนบอกผมยัด complement เข้ามาได้ไหมได้ครับไม่ผิด นะยัด complement มาแต่ถ้าไม่ยัดก็ได้ครับลองไม่ยัดดูนะ C com intersect กับ B C com คือตัวนี้กับนี้ นี่คือของก้อนนี้นะ ของก้อนนี้นี่คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้แต่ไม่เอานั่นแสดงว่าไม่เอาชิ้นนี้กับไม่เอาชิ้นนี้แสดงว่าเอาทุกชิ้นเลย เอาทุกชิ้นแล้วก็ไปเอา A ด้วยเอา A ด้วยก็แสดงว่าเอาชิ้นนี้ด้วยเอาชิ้นนี้ด้วยเอาชิ้น นี้ด้วยนั่นแสดงว่าข้อนี้ไม่แรงเงาแค่ชิ้นเดียวคือชิ้นนี้ นอกนั้นแรงเงาหมด งานช้างอีกแล้ว แบบนี้ โอ้ใหญ่เกิน นี่แรงเงาหมด นี่ที่เหลือแรงเงาหมดเลย ประมาณนี้นี่ข้อ7ข้อจบนะครับ เนาะส่วนพวกนี้ต้องใช้จินตนาการความฝึกฝนความแม่นยำค่อยๆทำไปค่อยๆมองไปครับงงสงสัยข้อไหนยังไงสามารถคอมเมนต์ถามได้เฉลยไปทีละหน้านะครับอันนี้เป็นของหน้า47นะครับผมเนาะในคณิตศาสตร์ เพิ่มเติมนะครับม.4 เล่ม 1นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้พอแค่นี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ